สวัสดีค่ะทุกคนเรามาอยู่ในเกม ลอนนี่ที่เป็นตัวการ์ตูนอะ ที่ การ์ตูนลอนนี่กระต่ายอะมีพวก มีพวกกระต่ายเป็ดอะ ตอนนี้ ตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่าตอนนี้เขาไปหา เขาให้หาหนึ่งร้อยตัว ที่อยู่ตามพื้นแถวนี้ เหมือนเจอแมวนี่ไงหนึ่งตัว หมา อุ้ยกระโดดได้ด้วยเจอแล้วหนึ่ง เห็นไหมเขาจะมีตัวเลขอยู่ ข้างบนว่าเราเจอ เจอกี่ตัว ตอนนี้ลอนนี่ เป็ด มันอยู่ในพวกการ์ตูนอะ คลิปการ์ตูน ตอนนี้เราก็ไปหาตัวที่สองกัน ตัวที่สองเหมือนจะเจอแล้วเนี่ย นี่เขาว่า อ๋อยังไม่เจอเลยอ๋อเจอแล้วเนี่ย นี่เจอแล้ว ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม อ๋อ วี ไอ พี ตรงนี้ วี ไอ พี คุณยายนี่เลยตรงนี้ คุณยาย การ์ตูนเรื่องนี้เราชอบดูมากเพราะว่า คุณยายเขาชอบ สัตว์เลี้ยงไม่ว่าไก่หมูหมาอะไรแบบนี้ เขาชอบคุณยายคนนี้ แล้วก็เราสามารถเข้าไปในร้านได้ไหม แล้วก็อ๋อเข้าได้ไม่เป็นไร เจอช้างน้อยแล้ว แต่ว่าในคลิปการ์ตูนอะ ในการ์ตูนที่เราดูอะ เพสโตอะ ช่องไอ ช่องแปดสิบแปดสิบเก้าอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ไปดูเราก็ดูเกือบทุกวันนะเพราะว่า มัน อ่ะ น่ารักดีอ่ะสัตว์นะ กระโดดเนาะกระโดด โอ้ย กระโดดได้ อย่างตอนนี้เรา บาร์บี้บันนี่ อ๋อกระต่ายชื่อบันนี่นี่เอง แล้วจะขึ้นยังไงนี่อ่ะ เราจะขึ้นยังไง มันมีนกอยู่ข้างบน ไม่มีบันไดขึ้นเลย เราเข้ามาที่ร้าน ออกออกมาแล้ว อ๋อ ถ้ากดสีแดงมันจะออก นี่ เอา อะไร นี่เจอเป็ดแล้วเมื่อกี้ เจอเป็ดบันนี่ไหม ไม่ใช่บันนี่เหรอ โอ้ย ยากจังเลย เข้าแล้วก็ออก ออกแล้วเข้า มันตัวสีแดง มันโดนเลเซอร์หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เราก็กระโดดกระโดด จอมาซูมอีกแล้ว เจอแล้ว เป็ดน่ะ ไม่รู้เป็ดในตัวการ์ตูน ไม่รู้ชื่ออะไรนะ ตัวเล็กเป็ดสาวน้อย เป็ดสาวน้อย หวังว่าทุกคนยังจำได้นะ ไอ้การ์ตูนพวกนี้ เดี๋ยว อ๋อเราไปวาร์ปได้นี่ไง เราเราไม่ต้องเดินหาเลยหรอ อันนี้วิ่งเหรอ นี่คุณยายเจอแล้ว ขี้เกียจออกมาเมื่อกี้ ขี้เกียจออกใหม่อ่ะ เราต้อง นี่ให้บันนี่ บันนี่กินแครอทอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ตรงไหนดี แล้วก็ไม่รู้ว่า บันนี่ มันต้อง นี่ได้แล้วได้เลย นี่ได้เลย กว่าจะได้อ่ะ ดีนะที่ไม่ออกจากเกมก่อน แล้วก็ไปหาต่อกันดีกว่า เหมือนว่า บ้านหลังนี้น่าจะมีด้วยแหละ นะ เราต้องเข้าไปดูก่อน มีคุณยายเจอแล้ว เหลืออีก หลายตัว นี่ไง คุณลุง ซานต้าเหรอ ไม่รู้ชื่ออะไร ตาต้าอะไร ตาต้า เป็นบ้าน เอาเข้าแล้วก็ออก ออกแล้วเข้า นี่ออกมาได้แล้วเรา มันติดอะไรไม่รู้ ออกแล้วก็เข้า เข้าแล้วออก ไหนไหนไหน มันจะออกข้างนอก อืม เหมือนมันจะไม่ให้ออกเลย เพราะว่า มันต้องไปหาที่ไหนต่อ ไปหาอีกบ้านหลังนั้น ไม่มีเลย เอาวับไปดีกว่ามันออกยาก ออก ออกยากชิบหายเลย เราต้องวับไหม นี่แล้วก็ไปต่อ นี่บ้านหลังนี้อีก โอเค บ้านหลังนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมืดจังข้างในอ่ะ เข้ายากออกยาก โอ้ย นี่ได้แล้วเหรอ มัน มัน มันยากตรงที่ว่า เวลาเข้าบ้านน่ะ มันจะออก เข้ายากแล้วก็ออกยาก นี่เจอแล้วตัว จำชื่อไม่ได้อะว่าชื่ออะไร ชาไออะ ชื่ออะไรอะ ฟิตฟิตอะไรมั้ยเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าเราเจอตัวอะไรบ้าง นี่เราก็วับมาเลยดีกว่าเรา ได้ไม่ต้องเสียเวลา ตอนนี้เรามาหาบ้านหลังนี้กันก่อน นี่เป็ด เป็ดเจอแล้ว อ๋อ เรานั่งได้นี่ ดัฟฟี่หรือเปล่า ดัฟฟี่ เป็น เป็นเป็ดไหมอ่ะ อันนี้เป็น เค้กเหรอ ดัฟฟี่เป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นเป็ดอ่ะ เป็นไก่อ่ะ ตอนนี้เราขอวาร์ปไปมัน เราไปที่ตรงนี้ที่เดิม มีที่ทะเลด้วยชายหาด เราเจอตรงไหนบ้างเนี่ย นี่ ดัฟฟี่ที่เรา ดูการ์ตูนมา เหมือนจะเจอบนหลังคาเนี่ย บ้านนี้เรา เอายังอ่ะ ค้นหายังบ้านหลังนี้ เราก็ไม่รู้ว่า บ้านหลังนี้เอา ค้นหรือยัง อ๋อ นี่ยังไม่ค้นหาเลย เป็นเด็กผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย เม็ดล็อกเหรอ ค้นหาได้สิบตัวแล้ว บ้านที่อยู่ ตัวที่อยู่บนหลังคา เราค้นยัง มันจะเจอตัวอะไร นี่ เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง มันเป็น เดอะแฟนเหรอ อ๋อไม่ใช่ ได้รับเหรียญตัวอะไรอะ นี่ แล้วก็เจอไก่ ไก่ตัวหนึ่ง คุณยายเจอแล้ว ที่บนต้นไม้มัน ปีนได้ไหมวะ แล้วก็กบ กบ อันนี้เป็น นั่น นี่ขึ้นบนนี้ได้ทีนี้เพราะมี มีบล็อกอยู่ ขึ้นไป เอาตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วล่ะ นี่ แล้วก็ เอากระโดด เดี๋ยวเอาใหม่ๆ ไงกระโดด ไม่ขึ้นที่อ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ ตีลังกาอยู่นี่ตีลังกาอยู่ มันขึ้นยากตีลังกา เดี๋ยวเราไปนู่นก่อนดีกว่า ไปหาที่อื่นก่อน ขึ้นไปหลังคาบนสุด แล้วก็ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างข้างบน มันตีลังกาไม่กระโดดไม่ได้ เดี๋ยว เหมือนเจอไก่สีเหลืองกับ อยู่ที่ อยู่ที่สนามเด็กเล่นนี่หว่า ดูท้องฟ้า ออกสีดำๆเหมือน ที่หลังคาตรงนี้ ไปได้ไหมอันนี้ อ๋อได้ได้ ได้แล้ว แล้วก็ บนเสาอากาศ บนเสานี้ต้องกระโดดอีกแล้ว ขึ้นบ้าน กระโดดขึ้นบ้านนี่ไง แล้วก็ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ขึ้นบนนี้ ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันอยู่บน บนท้องฟ้า อ๋อ มันมีร่องหนอยู่ เนี่ย เอาลงก่อน ลงก่อนเรา มันมีร่องหนอยู่ ขึ้นด้านนี้ป่ะ ติดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นด้านนี้ แล้วก็นี่ เจอไก่สีน้ำตาล แล้วก็กระโดดลงมา แล้วก็ไปหาที่ นูเป็ด อันนี้ก็เจอแล้ว โจรสลัด นี่ รับฟี่หรือเปล่าอ่ะ หิมะ หิมะ หิมะไม่ใช่เหรอหิมะ ขึ้นทางไหน มันต้องมีทางขึ้น แล้วก็ขึ้นทาง ขึ้นทางไหนอ่ะ เผื่อจะมีอยู่ข้างบนนี่ มันไม่กระโดดอ่า โอ้ย มัน นี่ฮะถึงทางขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรอ่ะข้างบน ข้างบนไม่มีอะไรอ่ะ ตอนนี้ทะเล สามารถนั่งได้เหมือนกันละนี่ อ่า นี่ เอา ไปนั่งช่วย แล้วก็มีทางขึ้นไหมอ่ะ เว้ย ไม่มีทางขึ้นเลย นี่แล้วก็ ใต้ มีบ้านด้วยข้างใต้ แล้วกระโดดไปเลย มีบ้านด้วย เฮ้ย เหมือนเจอตัวอะไร เป็ดเหรอ เป็ดเหรอ มันยากอะตรงนี้ ไอ้ด่านเนี่ย เพราะต้องก้มน้ำ ก้มตัวไป อยู่ใต้น้ำ นี่ไง แล้วทางขึ้นแล้ว ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหน เราต้องกระโดดทางนี้ไหม เหมือนออบบี้มันใช่ไหมเหรอ โอ้ย ได้แล้ว เกือบได้แล้ว จะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ขึ้นทางนี้ มันก็ไม่ ยากอยู่นะ นี่ แล้วก็ทางนี้ อ๋อ มีทางขึ้นอยู่นี่ นี่ นี่เป็ด ดัก ไม่รู้ชื่ออะไรในในตัวการ์ตูน ก็ เจอแล้วแต่ว่าสำหรับใต้น้ำ มันคงจะยากมั้ง ตรงนี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เป็ดเหรอ เป็ดกี่ตัวทั้งหมดนะในในละคร โอ้ยยากกว่าตรงนี้ มันมันไปไปไม่ได้ ต้องดำน้ำ มันยากอยู่ ได้สิบเก้าตัวเองอะ แล้วก็ข้าม อืม กระโดด เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว หลังคา นี่ เราต้องเข้าไปได้ยังไง มันมี ลื่นลื่นลื่น เฮ้ยได้ เพื่อนไปได้ยังไงอ่ะ เพื่อนเก่งจัง เราทำได้ไหมอ่ะ เพื่อนทำได้แต่ว่า เพื่อนทำได้ มันเพื่อนไม่เพื่อนมันไม่ยากหรอกนะ เพื่อนทำได้ยังไง มันลอย มันลอย เอา นี่ได้ได้ได้ ได้แล้วได้แล้ว ต้องก้ม ต้องก้ม โอ้ย เหลือนิดเดียวจะเข้ารูแล้ว มันทำยังไงได้วะ ถึงจะได้อะ โอ้ได้แล้ว โอ้โห มันยากอยู่นะ เราก็จะทำได้ ตอนออกอ่ะ อ่า เราก็วับดีกว่านะ มันออกยากอะ วับไปที่เดิม ที่ ที่เราไปไหนอะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ มียานด้วย โอเคเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็มาเจอกับ เล็บบิด บันนี่ ตัวสีชมพู ไอ้บนต้นไม้อะที่เราเห็น ยังไปไม่ได้ ยังทำไม่ได้เลย วันนี้จะครบหนึ่งร้อยตัวไหม ต้องรอดูก่อน บ้านหลังไหนที่ยังไม่เอา นี่ มีต้นต้นไม้มีไหม เดี๋ยวเราก็จะไปทำธุระส่วนตัวอีก นี่ก็เจอแล้ว นี่ นี่ เอาขึ้นจากบกก่อน แล้วก็เริ่มใหม่ตรงนี้ แล้ว ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามัน เราหยิบเลยเราไปหรือยังตรงนี้ อ๋อลื่นลื่นเดี๋ยวไปดูก่อนนะ นี่ร้าน